สวัสดีครับ สวัสดีกับเพจเถียงนาน้อยพริตตี้น้องมินบายมั่งมีฟาร์มด้วยครับเด้อ มื้อนี้อันสิพามายามต่งครับบัดนี้ คุณพ่อเฮ็ดต่งไว้ครับ มื้อเช้านี่พวนครับ น้ำอึบ น้ำของว่าไหลจนคันแทขาด โอ้ พี่น้องเอ้ย ห้องเมียงขาดพุ้น เอาสังกะสีไปเปื้อไว้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อ ค่ะเดี๋ยว ครับ มาฮอดแล้วเด้อครับบัดนี้ นี่ครับ ปลามันอยู่ข้างตาฝั่งเด้อครับเด้อ เบิ่งครับนะ อยู่เลาะใบไม้นั่นล่ะ ปลา มันเตรียมสิลงต่งครับ นี่ครับ อันนี้คือต่งคุณพ่อมาเฮ็ดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ยามไปสามรอบ สี่รอบแล้วครับ คันบ่ว่าหลายกว่านั้น ได้กะว่าสิเฮ็ดปลาแดกแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ คุณพ่อกำลังสิยกขึ้นมา เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับ ปลดออกจากต่งเอามาใส่ไซเด้อครับเด้อ เป็นการใส่สองเทื่อ ออกจากต่งมาใส่ไซหั่นนะ เขาป้องกันการไหลออก นี่ครับ นี่ครับ นี่คือยามรอบหนึ่งสิได้จังซี่นะครับนี่ บื้ย อันนี้ประมาณ 30 นาทีเด้อครับเด้อนี่ 30 นาทีมาเบิ่งเทื่อหนึ่ง
ปลาลง
เขาเอิ้นปลาลงครับแบบนี้ เพราะว่าฝนมันสิเบิดแล้วบัดนี้ก็เลยสิเป็นการปลาลงอย่างเดียว ปลามันขึ้นไปตั้งแต่ตอนที่แรกๆ แล้ว นี่ครับ สาธุ คราวเดียวครับนี่ครับ คราวเดียว เดี๋ยวบัดที่นี่คุณพ่อก็สิไปใส่ใหม่นะครับ นี่เบิ่ง ถ้าเบิ่งวิธีการใส่ของคุณพ่อเด้อครับเด้อ น้ำมันแฮงหลายจนมันซัดท่อขาดออกจากกันแล้วครับ ก็เลยเฮาได้ใส่ต่งหม่องนี้ นี่ครับ ก็เอาโต่งล่ะ นั่น คราวเดียวหนึ่งก็มีไม้ติดอีกแล้ว บ่พอ 10 นาที นี่ครับ เอาสวมโต่งเข้าไปในหัวไซ อันนี้นี่ก็ฮัดไว้เลยบาดพวน นี่คือวิถีของชาวบ้านนะครับ ผู้ใดเห็นจังซี่ล่ะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกินปลานำนานะครับ ช่วงหมดปลานำนาก็กินปลากระป๋องบาด ที่นี่ก็เอามาวางไว้คือเก่าครับ อันนั้นคือไซหลุดนะครับ อันนั้นคือไซหลุด เหยียบมันไปนำน้ำ ดีมันอยู่ตอนคนอยู่เนาะ เอาครับ เดี๋ยวคันยามอีกบ่รุ่น เดี๋ยวผมจะมาให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวส่ำนี้ก่อน ครับผม สวัสดีครับ